Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮก็จะชวนทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ในคลิปนี้ก็จะสอนการมูนข้าวเหนียวนะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาไฮลงเมนูใหม่ๆค่ะ สูตรลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็จะทำการเตรียมข้าวเหนียวนะคะไฮซื้อข้าวเหนียวมาจากในร้านสะดวกซื้อนะ เป็นข้าวเหนียวยี่ห้อไร่ทิพย์นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้ล้างข้าวเหนียวด้วยสารส้มนะคะนำข้าวเหนียวมาขัดกับสารส้ม แต่ว่าไฮไม่มีนะ ดังนั้นวันนี้ก็จะไม่ได้ใช้สารส้มล้างค่ะ เราจะล้างกับน้ำเปล่าแบบนี้เลย ไฮก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ อาจจะหลายน้ำนิดนึงนะ เราจะล้างไปจนกระทั่งน้ำล้างข้าวเนี่ยเขามีความใส ตอนที่เราล้างเราก็เบาๆมือนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแรงเนี่ยเดี๋ยวเม็ดข้าวเขาจะหักค่ะ ถ้าใครที่กลัวว่าเม็ดข้าวเหนียวจะดูไม่ใสนะคะ อยากจะใช้สารส้มล้างก็ใช้สารส้มก็ได้นะ แต่ว่าเท่าที่ไฮทำดูนะคะ ทานเองที่บ้านนะ ก็แบบนี้ก็คือสวยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใช้สารส้มก็ได้ค่ะ ล้างไปทั้งหมดประมาณ ห้าหก น้ำนะคะ แล้วก็พอน้ำที่ล้างน้ำสุดท้ายแล้วดูน้ำใสแล้วนะ เราก็จะทำการแช่ข้าวกันค่ะ เนื่องจากว่าข้าวที่ไฮใช้นะคะ น่าจะเป็นข้าวใหม่นะ ด้านหลังของซองค่ะ เขาก็เขียนเอาไว้เลยว่าให้แช่น้ำเนี่ย สามชั่วโมง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ข้าวเหนียวเก่านะคะ ก็อาจจะต้องแช่น้ำนานกว่านี้นะ อาจจะแช่ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับข้าวที่เราเลือกนำมาใช้ค่ะ ตอนนี้ไฮก็ล้างมาจนกระทั่งน้ำที่ล้างข้าวเขาใสแล้วนะคะ เมื่อได้น้ำที่ใสแบบนี้แล้วนะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยค่ะแช่ไว้ เดี๋ยวเราจะพักข้าวไว้ที่ประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมานึ่งข้าวกันค่ะ เมื่อครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะเทข้าวใส่ในกระชอนนะ เพื่อเป็นการสะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตัวข้าวเนี่ยไว้ประมาณสัก สิบ นาทีให้เขาสะเด็ดน้ำนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปนึ่งกันค่ะ ระหว่างที่ไฮรอข้าวสะเด็ดน้ำประมาณ สิบ นาทีนะคะ ไฮก็จะไปเตรียมใบเตย ใบเตยก็ใช้ประมาณสัก สามสี่ ใบก็ได้นะคะ มามัด เดี๋ยวไฮจะใส่ลงไปในน้ำตอนที่เรานึ่งข้าวค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงในซึ้งนะคะ ไฮใส่ลงไปประมาณ สองส่วนสาม ของซึ้งนะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปตั้งไฟรอให้น้ำเดือด ส่วนของซึ้งไฮก็จะปูด้วยผ้าขาวบาง เดี๋ยวเราจะเทข้าวลงไปในผ้าขาวบางเพื่อเตรียมที่จะนึ่งค่ะ จากนั้นก็นำข้าวที่สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปบนผ้าขาวบางเลยนะ เดี๋ยวไฮจะทำหลุมๆนะคะ ไว้ตรงกลางให้ตรงกลางเขามีรูๆแบบนี้เพื่อที่จะให้ไอน้ำเนี่ยเขาขึ้นมานะคะ เวลาที่เรานึ่งข้าวเขาก็จะได้สุกเสมอเท่ากันนะคะ แล้วก็ทำให้สุกเร็วด้วยค่ะ เราก็พยายามเกลี่ยๆข้าวนะคะ ให้เขากระจายกระจายเท่าๆกันนะ อย่าให้เขาไปเป็นก้อนเยอะอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ เขาจะได้สุกเสมอเท่าๆกันนะ ตอนนี้นะคะ น้ำที่ตั้งไว้เนี่ยก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ เพิ่มความหอมตอนที่เรานึ่งข้าว วางข้าวปิดฝา เดี๋ยวเราจะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ ไฮนึ่งด้วยเวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะ เมื่อครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คข้าวกันนะว่าข้าวที่เรานึ่งไว้เนี่ยสุกหรือเปล่านะคะ ไฮก็ใช้วิธีใช้ส้อมนะคะ จิ้มขึ้นมาลองทานเลย ข้าวที่สุกแล้วเขาก็จะนิ่มเสมอกันทั้งเม็ดไม่เป็นไตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ลองทานแล้วข้าวยังมีลักษณะเป็นไตนะ เราก็นึ่งเขาต่อไปจนกระทั่งเขาสุกทั่วกันทั้งเม็ดค่ะ ข้าวของไฮก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเอาไว้ก่อนนะ จากนั้นเราก็มาทำน้ำกะทิเพื่อมูนข้าวเหนียวค่ะ ใส่กะทิลงในหม้อนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ เดี๋ยวเราจะคนนะคะ จนกระทั่งให้เขาเข้ากันสักเล็กน้อยก่อนนะ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเปิดไฟค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนให้เขาเข้ากันเล็กน้อยนะ จากนั้นก็เปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะ พอที่น้ำกะทิเขาเขาร้อนนะคะ น้ำตาลละลายหมดตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะชิมแล้วนะ น้ำที่จะมูนนะคะ จะต้องมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นเล็กน้อยนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวตอนที่เรานำไปมูนกับข้าวเหนียวแล้วอะค่ะ พอตัวข้าวเหนียวเขาดูดน้ำกะทิเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะทำให้รสชาติเขาอ่อนลง ใครที่ชอบรสชาติยังไงก็สามารถปรุงได้ตอนนี้เลยนะคะ เราจะต้มจนกระทั่งเขาเดือดเบาๆตามขอบหม้อ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พอเราทำน้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยเอาข้าวเหนียวออกมาจากซึ้งนะ การมูนเราจะต้องมูนตอนที่ข้าวเหนียวยังร้อนและน้ำกะทิยังร้อนค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงในหม้อนะคะ จะเป็นหม้อที่มีฝาปิดหรือไม่มีก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีฝาปิดสามารถใช้แรปปิดได้ค่ะ เทน้ำกะทิลงไป ไฮเทลงไปทั้งใบเตยเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะคลุกตัวน้ำกะทิกับข้าวเนี่ยให้เข้ากัน พยายามทำอย่างเบามือนะคะ ข้าวเขาจะได้ไม่เละนะเราจะผสมจนกระทั่งน้ำกะทิกับข้าวเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะปาดให้เขาเรียบ ตอนผสมไฮก็เลือกใช้เป็นพายซิลิโคนนะคะ เนื่องจากว่าปลายเขาค่อนข้างอ่อนนะ เวลาที่เราตักข้าวหรือปาดข้าวเนี่ยค่ะ ตัวข้าวเขาจะได้ไม่เสียหาย ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เป็นไม้พายที่เป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นวัสดุอื่นที่ค่อนข้างแข็งนะคะ ก็ต้องทำเบาๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวข้าวเขาจะหักขาดแล้วมันจะทำให้ข้าวของเราเม็ดไม่สวยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปาดเขาให้เรียบๆแล้วเอาฝาปิดไว้นะ เขาบอกว่าเวลามูนเนี่ยจะต้องไม่ให้ลมเข้านะคะ ดังนั้นฝาหม้อไฮมีรูให้ก็เอาสกอตเทปปิดไว้ค่ะ เราจะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำกะทิราดหน้ากันค่ะ ระหว่างที่รอเวลานะคะ เราก็มาทำกะทิราดหน้ากันนะ ตัวกะทิเนี่ยไฮจะทำให้ออกมีรสเค็มนิดหน่อยนะคะ พอเวลาเอาไปราดกับข้าวเหนียวแล้วมันจะได้รสพอดีกันค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดและเกลือลงในกะทินะคะ จากนั้นเราก็จะคนจนกระทั่งแป้งข้าวโพดละลาย เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วจึงนำไปตั้งไฟ เราจะไม่ตั้งไฟจนร้อนแล้วค่อยใส่แป้งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่แป้งลงไปตอนที่น้ำกะทิร้อนเนี่ยแป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ อย่าลืมใส่ใบเตยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใส่แป้งไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าน้ำกะทิเขาจะใส่เวลาราดลงไปบนข้าวเหนียวแล้วค่ะ เขาก็จะซึมหายไปนะ ดังนั้นก็ใส่แป้งให้เขาอยู่ตัวนิดนึงเวลาราดจะได้ออกมาดูสวยงามค่ะ น้ำกะทิเราก็สามารถชิมแล้วก็ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้หวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะ ใครอยากให้เค็มกว่านี้ก็สามารถใส่เกลือเพิ่มได้ปรุงรสได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เมื่อเราตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เปิดฝาหม้อขึ้นมาดูนะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราเขาก็ดูดน้ำกะทิเข้าไปหมดแล้วนะคะ เม็ดข้าวเหนียวของเราก็เริ่มมีความเงาแล้วนะ เดี๋ยวไฮจะใช้เป็นพายซิลิโคนแบบเดิมนะคะ ในการกลับข้าวเหนียว เราจะกลับเอาข้าวเหนียวด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วเอาด้านบนลงล่างนะคะ วิธีการทำเราจะต้องทำอย่างเบามือนะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวเหนียวเนี่ยเขาดูดน้ำกะทิเข้าไปแล้วนะคะ ดังนั้นเม็ดข้าวเหนียวเขาจะนิ่มแล้วเขาก็จะเละได้ง่ายนะ เวลาทำนะคะก็พยายามปัดไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เมื่อเรากลับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ปาดให้เรียบแล้วก็เอาฝาปิดไว้ เราจะพักอีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็พร้อมทานแล้วนะ เวลาที่เราจะหยิบข้าวเหนียวนะคะ ใช้เป็นถุงมือพลาสติกเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยเม็ดสวยแล้วก็ไม่แตกหักเสียหายค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บใบเตยในหม้อเนี่ยไปทิ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวไฮจะให้ดูเม็ดข้าวเหนียวใกล้ๆนะ ว่าเขาเป็นเม็ดสวยแล้วก็ไม่แฉะไม่บานจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวตอนที่เราทานแล้วเราราดน้ำกะทิลงไปนะคะ ข้าวเหนียวเขาก็จะชุ่มแบบกำลังดีเลยนะ ไม่แฉะแล้วก็ไม่เละด้วยค่ะ ข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการจัดจานกันนะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ ความตั้งใจแรกของไฮนะคะ ก็กะว่ามูนข้าวเหนียวเสร็จแล้วจะนำไปชั่งนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าข้าวเหนียวดิบ สี่ร้อย กรัมเนี่ยจะทำข้าวเหนียวมูนได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มัวแต่ห่วงทานนะ ไม่ได้ชั่งนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครทำแล้วนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกไฮหน่อยนะ ว่าสูตรนี้ได้ข้าวเหนียวมูนน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ ข้าวเหนียวมูนที่มูนด้วยกะทิกล่องนะคะ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะ ของไฮเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ประมาณ สาม วันค่ะใครที่ไม่ชอบทานราดน้ำกะทินะคะ ก็สามารถโรยถั่วทองแล้วก็ทานแบบนี้ได้เลยนะ แต่ว่าไฮชอบแบบราดกะทิเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไฮก็จะราดกะทิให้ชุ่มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยทานค่ะ น้ำกะทิที่เราใส่แป้งลงไปเล็กน้อยเขาก็จะมีความข้นนะคะ เวลาราดแล้วก็จะอยู่ตัวแบบนี้นะ มันทำให้เรา เอ่อ ถ่ายรูปสวยขึ้นนะคะ ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำทานที่บ้านไม่อยากใส่แป้งไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใครที่เอาสูตรไปทำแล้วอยากส่งการบ้านนะคะ ไฮวางลิงก์กลุ่มไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้แล้วนะ สามารถกดเข้ากลุ่มได้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้ไฮด้วย อย่าลืมกดติดตาม Hi Bakery นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ